ครับ สวัสดี FC ทุกทุกท่านครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ร้าน ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ขึ้นรวมนะครับ ฝั่งด้านซ้ายให้ลูกค้าดูดีกว่านะครับ ว่ามีรถอะไรที่ลูกค้าต้องการบ้าง FC ต้องการบ้าง ต้องการรายการไหนโทรมาคุยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับ คันแรกเป็น Toyota Vigo นะครับ Vigo เครื่อง 2KD 2005 นะครับ เปิดฝาโปร่งเลยครับ เครื่อง 2KD 2005 นะครับ ผมพาดูภายใน คันนี้เล่มเอกสารครบนะ นี่นะครับ เล่มเอกสารครบ นี่ภายใน ดีเซล 2005 KD นี่นะครับ เล่มเอกสารครบ เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ นี่ครับ นี่ ใครต้องการรถสักคัน นี่เลย หรือว่าต้องการอะไหล่ ต้องการพวกเครื่อง ไว้เป็นอะไหล่หรือว่าเกียร์ หัวกระบะได้หมดนะครับ ตามใจลูกค้า คันต่อไปเป็น Isuzu D-Max นะครับ เอาฝาโปร่งลงเลยครับ ไล่เปิดฝาโปร่งเลย Isuzu D-Max นะครับ คันนี้ก็ผมประมูลมาจาก ปปส. นะครับ จาก ปปส. เปิดฝาโปร่งเลยครับ จาก ปปส. D-Max Cab นะครับ ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 2005 นะครับ D-Max เครื่อง 2005 นะครับ นี่เครื่อง 2005 นี่เลย ต้องการรายการไหนโทรมาคุยกันครับ เดี๋ยวไปเร็วๆนะ นี่ D-Max 2005 นี่ครับ ปุ๊บปั๊บโทรคุยกันเลย คันต่อไปครับเป็น Isuzu D-Max เหมือนกันครับ Isuzu D-Max ตัวนี้ได้เป็นเครื่อง 4JH 3.0 นะครับ เปิดฝาโปร่งก่อน 4JH 3.0 นะครับ ไล่เปิดฝาโปร่งเลยครับ นี่ครับ 3.0 เดี๋ยวผมจัดการเองก็ได้ 3.0 นะครับ ไล่เปิดเลย นี่นะครับ 4JH 3.0 ไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ นี่ครับ 4JH 3.0 ตัวนี้เป็นเกียร์ 4 4 วินด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น 4 วิน นี่เลย สภาพภายใน 4 วินกดเอานะครับ 2 low 2 high 2 low 4 high 4 low นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น 4 วิน นี่ครับ ให้ลูกค้าดูคร่าวๆ ขึ้นคลิปนี้ก็ให้ลูกค้าดูอะไรแหละครับคร่าวๆ คันต่อไปก็เป็น Isuzu Dragon นะครับ Dragon Dragon เครื่อง 2005 นะครับ เครื่อง 2005 นี่ ต่อไปก็จะเป็นรถตำรวจเหมือนเดิมนะครับ เครื่อง Dragon 2005 นะครับ ผมให้ลูกค้าดูคร่าวๆนะครับ ต้องการรายการไหนโทรมาคุยกัน อยากได้รายการไหนก็โทรมาคุยกันนะครับ นี่เลย ก็จะขึ้นคลิปให้ดู ต่อไปเป็นมิตซูบิชิสตราด้านะครับ เครื่อง 4D 56 2005 นะครับ รถทุกคันที่เป็นของ ปปส. นะครับ ผมได้แต่ใบประมูลนะครับ เล่มมันรอนานนะครับ ตีว่าได้แต่ใบประมูลนะครับ นี่นะ เครื่อง 2005 นะครับ 4D 56 ยกแยกได้หมดตามใจ FC ต่อไปก็มิตซูบิชิสตราด้าครับ 4D 56 นะครับ นี่เลย 4D 56 นี่สตาร์ด้า CD 56เหมือนกันครับ อุปกรณ์ส่วนมากจะครบครับ ครบเกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็ CD 56โอ้ยเครื่องตัวนี้สวยดีนะครับ CD 56นะครับสตาร์ด้านะครับ นี่เลย ตัวนี้ก็เป็น ดากอนนะครับ เครื่องมังกร 90 นะครับ ใครต้องการชุดพวงมาลัย power หรือว่ารายการไหนโทรมาคุยกันนะครับ คันนี้เป็นรถน้ำรถน้ำนะครับฟูโซนะครับ เครื่อง 240 แรงนะครับ รถน้ำฟูโซ่ 240 แรงนะครับ ใครต้องการหัวต้องการถังน้ำ6ล้อนะครับ ห้ามพลาดคันนี้นะครับ นี่เลย 240 แรง ตัวนี้ได้หัวสวยมากนะครับ หัวเดิมเลยนะครับ ตัวนี้หัวสวยมาก 240 แรงยูโร2นะครับ นี่ ถ้าเครื่องเกียร์ชุดนี้เครื่องเกียร์ติดนิ่มเลยนะครับ วิ่งแค่ 80,000 โลนะครับ120,000หัว 40,000นะครับ นี่ให้ลูกค้าดู ต่อไปก็จะเป็นรถเชฟนะครับ เชฟรถเก๋ง RBO เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา นี่เลย ผมจะพาดูเป็นมุมเป็นมุมไปนะครับ สภาพภายใน บางรายการก็ขายไปบ้างแล้ว บางรายการก็ยังอยู่นะครับ นี่ก็ Honda City นะครับ Honda City แมงสาบเขาเรียก เออไม่ใช่ City นี่นะครับ Honda City เกียร์ออโต้ ออโต้นะครับ อะไรบางส่วนก็ขายไปบ้างแล้วนะครับ นี่นะ ใครต้องการอะไรก็โทรสอบถามกันได้นะครับ รถเข้าเยอะช่วงนี้ผมจะไล่ให้ดูเป็นแถวเป็นแถวเลย นี่ก็เป็นรถ Toyota Mighty X ตอนเดียวนะครับ Toyota Mighty X ตอนเดียวกรมทางหลวงนะครับ นี่นะคันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ กรมทางหลวง Mighty X ตอนเดียว คันนี้กระบะสวยมากนะครับ หัวก็ได้เลย กระบะ ใครหากระบะตอนเดียวไมตี้ตอนนี้ที่ร้านผมมีอยู่ประมาณ6ใบนะครับ6ใบ กระบะ แล้วก็มิตซูบิชิไซโคนหัวเดียวนะครับมิตซูบิชิไซโคนตอนเดียว นี่ไซโคนตอนเดียว กระบะสวยนะครับ กระบะสวยเลย นี่ครับ คลิปนะ กระบะแล้วลูกนี้มิตซูบิชิสตาร์ด้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง CM40 นี่ CM 40 2008 นะครับ CM ผมมีเยอะนะครับ มีประมาณ 6 เครื่อง CM 40 2008 นะครับ นี่เลย ก็ผมพารอบนี้พาลูกค้าเดินดูแล้วคร่าวๆ มีรายการไหนที่ลูกค้าสนใจบ้างครับ ตัวนี้ 4JK เครื่อง 2005 นะครับ นี่ก็รถตู้ลูกค้ามาขอซื้อเครื่องเกียร์ไปนะครับ บัฟสู้ราคา ใจก็อยากขายเป็นคันเล่มเอกสารครบด้วยคันนี้แต่ลูกค้าซื้อเครื่องเกียร์ไปนะครับ อยากได้รายการไหนต้องการประตูต้องการเบาะรายการนี้ถือว่ามีครบนะครับ ของรถตู้นะ นี่นะครับ ชุดวงพวงมาลัยชุดอะไรครบหมดเลยนะครับ นี่ครับเบาะครบ เบาะครบนี่เครื่องเกียร์ ไปที่แล้ว 5L พอดีเครื่องลูกค้าเสียได้เครื่อง 5L ก็จัดให้ลูกค้านะครับ จัดให้ตามคำขอ อยากได้รายการไหนก็ถอดแยกให้ลูกค้านะครับ นี่ก็ โตโยต้า4ล้อเครื่อง 14B นะครับ ไดน่า 14B เห็นรายการไหนแวบๆก็สามารถโทรสอบถามกันได้นะครับ โทรสอบถามกันได้ ซีรีส์จนลูกค้าต้องซื้อกับผมแหละไว้ไงขายของนี่ <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็จะขึ้นคลิปรถตู้นะครับ จะขึ้นคลิปรถตู้คันนี้ รถตู้ 5L นะครับ สวยด้วยคันนี้สวยมากครับ 5L ใครต้องการรถ4ล้อกลางราคาประหยัดประหยัดนะครับ งบเบาๆ สบายกระเป๋าคันนี้เป็นหัวการ์ตูนด้วยนะครับ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาทนะครับ4ล้อกลาง นี่4ล้อกลาง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ นี่เลย 149,000 บาท นิสสัน นี่นะครับ รถเก๋งนิสสัน นี่อีกคันหนึ่ง อันนี้โตโยต้าโดเรมอนนะครับโตโยต้าโดเรมอนแล้วก็นี่เป็นดากอน เครื่อง 2005 เทอร์โบนะครับ ดากอนเครื่อง 2005 เทอร์โบ เครื่องสวยนะครับ อันนี้เป็นรถเก๋งฟอร์ด รถเก๋งฟอร์ด รถเก๋งฟอร์ดอะไรก็ถอดไปบางส่วนแล้วนะครับ รายการไหนที่ลูกค้าใช้รุ่นนี้อยู่ ต้องการแก้ม ต้องการฝากระโปรง ต้องการประตู ได้หมดนะครับ นี่ ตอนนี้ลูกค้าก็ซื้อเครื่องเกียร์ไปกินแล้ว เครื่องเกียร์ 5L นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 5L ไปแล้วเครื่องเกียร์นะครับ แล้วก็ผมขายดุมไปด้วย ขายปีกนกไปด้วย ผมไปร้านอะไรอยู่แล้วครับ ลูกค้าชอบรายการไหน ราคาได้กันถอดให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ นี่สภาพภายใน ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าซะด้วย กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวต่อไปรอบต่อไปขึ้นคลิปเครื่องนะครับ คลิปเครื่องให้ลูกค้าดู เครื่องช่วงนี้จะเข้ามาเยอะ พยายามตระเวนซื้อเครื่องเรื่อยๆ มิตซูบิชิเลนเซอร์นะครับ คันนี้ติดนะครับ เครื่องติดนะ บ่มีเวลามารีวิวจักเทื่อช่วงนี้ ไม่ได้ทำคลิปรถเป็นคันสักทีเลย เดี๋ยวออกมาทำเป็นคันให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ วงพวงมาลัยสวยด้วย เกียร์ออโต้ นี่นะครับ แต่ซับประตู ซับประตูทั้งสี่บาน แกะไปกินแล้ว แกะไปกินแล้ว เครื่องติด เครื่องติด นี่นะครับ แล้วก็เครื่อง WOCD Hino ผมก็มีนะครับ WOCD Hino นี่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยที่ว่าเป็นรถหกล้อไม้นะครับ หกล้อไม้ เครื่องนี่เป็นเครื่องนอกด้วยตัวเนี้ย เนี่ยเครื่องนอก แดงกิ๊บเลยเครื่อง เครื่องสวยมากครับ ตัวนี้เครื่องสวยจริงๆ WOCD 120 แรง เดี๋ยวตัดลงมาอยู่ จะตัดลงมาให้ลูกค้าเบิ่ง เวลาลูกค้าเข้ามาจะได้ตัดแบบให้ลูกค้าดูนะครับ ตัดลงมาเช็คให้ลูกค้าเบิ่ง เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะขึ้นคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขึ้นไล่รีวิวเครื่องให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เยอะนะครับ ของเยอะนะ มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ทางหน้าร้านที่เป็นหัวรถ เรียงหัวรถ นี่หน้าร้าน หน้าร้าน หกล้อก็มี เดี๋ยวถอยมุมไปไกลลูกค้าดูแป๊บหนึ่ง ร้านผมตั้งอยู่ที่อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์ติดต่อทางร้านเรานะครับ เบอร์ 0809197704 0849549907 นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง เพจ ป.รุ่งเรืองเชียงกง แล้วก็ YouTube ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ แล้วก็เพจ ป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ 2 ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ บางทีลูกค้าว่าจะรีวิวแต่รถเป็นคัน รีวิวแต่เครื่อง รีวิวรถในร้านดูหน่อยว่าพอดีผมต้องการอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็พยายามตามใจลูกค้าตลอดนะครับ อยากได้รายการไหนก็โทรสอบถามกันได้นะครับ บริการจัดส่ง จัดส่งได้ทุกๆจังหวัดนะครับ ย้ำลูกค้าว่าเราจัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ 77 จังหวัดนะครับ นี่นะ ห้ามพลาดเลย ของมีเยอะนะครับ รอบนี้ก็มีเยอะให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ รถจะเข้าอีกเยอะนะครับช่วงนี้ ขอบพระคุณ FC มาก ขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับ ใครต้องการรายการไหนโทรมาคุยกันนะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ